สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ เป็นเวลากว่า 150 ปีแล้วนะคะ ที่ชาวบ้านในชุมชนบ้านแม่เชียงรายลุ่มอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปาง ได้พึ่งพิงทรัพยากรธรรมชาติจากผืนป่าและหนองน้ำโดยปราศจากการบริหารจัดการที่เหมาะสม ก็ทำให้ผืนป่าที่เคยอุดมสมบูรณ์ค่อยๆเสื่อมโทรมลงค่ะ แต่พวกเขามีแนวทางในการพลิกฟื้นผืนป่า ต่อลมหายใจให้กับธรรมชาติเหล่านี้ได้อย่างไร ติดตามรับชมได้ในรายการรู้รักโลกวันนี้เลยค่ะ
ท่ามกลางผืนป่าชุมชนพื้นที่ร่วม 2,000 ไร่ ใกล้เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่พริก จังหวัดลำปางแห่งนี้ เป็นที่ตั้งของชุมชนบ้านแม่เชียงรายลุ่ม ชุมชนนักอนุรักษ์ที่ร่วมต่อสู้ เพื่อทวงคืนทรัพยากรธรรมชาติภายในผืนป่า ให้กลับมาคงอยู่สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน จากผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหาร ยารักษาโรค และบ้านของสัตว์ป่านานาชนิด ที่ผู้คนในชุมชนต่างใช้ประโยชน์ ทั้งเก็บหาของป่า สมุนไพร และไม้ใช้สอย เมื่อถูกบุกรุกทำลายจากกลุ่มลักลอบตัดไม้ ใช้ประโยชน์จากผืนป่าอย่างไม่ปราณี ทรัพยากรที่เคยมีก็เริ่มร่อยหรอ ในปี 2546 ชาวบ้านแม่เชียงรายลุ่มจึงได้รวมกลุ่มตั้งคณะกรรมการป่าชุมชนขึ้น โดยมุ่งหวังที่จะพิทักษ์ผืนป่า ต่อลมหายใจให้กับธรรมชาติแห่งนี้
พื้นที่ป่าชุมชนของหมู่บ้านแม่เชียงรายลุ่มเนี่ยแบ่งเป็น2โซน โซนฝั่งซ้ายมือที่เราขึ้นเป็นเขตอนุรักษ์ แล้วฝั่งขวามือเป็นเขตป่าใช้สอย ให้ชาวบ้านเขาใช้ไม้ตรงนั้น แต่ต้องทำตามระเบียบข้อบังคับของคณะกรรมการป่าชุมชน ชาวบ้านทั้งหมดต้องช่วยกันดูแล ตั้งเวรยามเลย อยู่เวรยามคอยดูแลไฟป่า
คณะกรรมการป่าจึงได้ถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการอนุรักษ์ผืนป่า ลงในจิตใจของเด็กๆในชุมชน ด้วยการจัดเก็บข้อมูลเชิงเศรษฐกิจ เรื่องผลผลิตจากป่า งานวิจัยเรื่องทรัพยากรพันธุ์พืชสมุนไพร ตลอดจนให้เด็กๆทำกิจกรรมร่วมกับผู้ใหญ่ ทั้งนี้ก็เพื่อให้งานอนุรักษ์ป่าชุมชนบ้านแม่เชียงรายลุ่ม เกิดความยั่งยืน สามารถเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญให้กับชาวบ้านในชุมชนสืบไป
เพียงคนละไม้คนละมือร่วมกันพิทักษ์รักษาผืนป่า ก็ทำให้ป่าชุมชนแม่เชียงรายลุ่มที่ครั้งหนึ่งใกล้สูญสิ้น ได้กลับมามีชีวิตคืนความอุดมสมบูรณ์ขึ้นอีกครั้งนะคะ ในตอนหน้าก็จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับการบริหารจัดการหนองน้ำกระทุ่มปงกันบ้าง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตามรับชมกันให้ได้ค่ะสำหรับวันนี้รู้รักโลกเพื่อโลกใบสวยสดใสของเราต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย